เล่นอ่ะ เล่นเลยเดี๋ยวเราชุบ เดี๋ยวมาทางนี้
เต็มยัง กดเลย
ไม่อยากตีเลยอ่ะ
เตียงข้างๆฝั่งซ้ายก็จะเป็นพี่สาวที่มีเพียง
ไอ้เหี้ย
หาเพื่อนดิช่วยเพื่อน
กันหน่อยพี่หัวแดงหัวแดงกันหน่อย พี่หัวเหลืองกันหน่อยพี่หัวเหลืองระวัง
ไปหาเพื่อนดิหาเพื่อนดิเพื่อนหมดแล้ว
ลงมาทะลุอย่างเดียวทะลุไปเลยทะลุแบบ
โง่ไอ้ควาย
ทะลุทะลุทะลุ
ทะลุมาดิทะลุมาดิ
ใช่ป่ะไอ้สัตว์ฟอร์มใช่ป่ะเอามีดบวกสามยัดดิมีดบวกสามยัดดิสัตว์มีดบวกสามยัดดิ